สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่กาญอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญได้รับเกียรตินะคะ จากคุณลูกค้าที่ออกรถกับ เอ็ม จี Milestone สาขาลำลูกกาของเราไปแล้วนะคะและวันนี้คุณลูกค้ามาเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะ ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่ลูกค้าซื้อสดนะคะ และวันนี้ได้ป้ายทะเบียนป้ายขาวเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะทะเบียนทะเบียนของที่สาขาของเรานะคะ ก็จะจดทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าวันนี้แอนแอนนี่ค่ะ คุณลูกค้าซื้อสดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับ เล่มไปเลยนะคะ วันนี้แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวการจะเปลี่ยนป้ายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่พี่กาญจะมาสัมภาษณ์ มาสัมภาษณ์พี่เขานะคะว่ารู้สึกยังไงกับการใช้รถ เอ็ม จี ของเรานะคะ แล้วก็เป็นรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กาญขออนุญาตฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องของพี่กาญด้วยนะคะ ช่องพี่กาญ Channel นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่กาญในการทำคลิปดีๆนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณลูกค้าตลอดทั้งปีเลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะพี่กาญจะมาสัมภาษณ์คุณลูกค้าผู้ทรงเกียรติท่านนี้นะคะว่าใช้รถ เอ็ม จี ของเราแล้วเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะลูกค้าท่านนั้นก็คือนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ลูกค้าท่านนี้ชื่อพี่
คุณสุเมธเชี่ยวชาญศิลป์
ค่ะพี่สุเมธเชี่ยวชาญศิลป์นะคะ ซึ่งรับรถไปเมื่อเดือนสิงหานะพี่เนาะ
วันที่หนึ่ง
สิงหา
สิงหา
ใช่สองเดือนแล้ว ตอนนี้ได้ป้ายขาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมเล่มทะเบียนไปเลยนะคะ เพราะลูกค้าซื้อสดนะคะ เดี๋ยววันนี้อ่าอยากพี่คะกันอยากสัมภาษณ์พี่สุเมธหน่อยว่า อ่าอ๋อขอแจ้งก่อนนะคะว่าลูกค้าอ่าซื้อรถรุ่นไหนไปเนาะ ลูกค้าซื้อรถ เอ็ม จี สี่ รุ่น X ไปค่ะสีขาว แล้วก็ อ่าคันนี้เป็นคันที่คุณลูกค้า อ่าซื้อชุดแต่งเพิ่มนะคะ เพราะที่เขาซื้อสดแล้วก็พวกล้อแม็กชุดแต่งนะคะประตูไฟฟ้าคือคันนี้แต่งเต็มเลยนะคะ ซึ่งรถเป็นรถที่สวยมากๆค่ะนะคะพี่สุเมธ
ครับ
พี่สุเมธคะการอยากสัมภาษณ์หน่อยว่า ถามความรู้สึกเนาะว่าใช้รถ เอ็ม จี สี่ รถไฟฟ้าของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้มาสองเดือนแล้วรู้สึกว่า ขับแล้วรู้สึกสนุกดีนะขับดีเออแล้วอย่าง ช่วงล่างมันแน่นดีดีกว่ารถที่เคยใช้อยู่ ที่เป็นรถน้ำมันที่เคยใช้รถอยู่
ก่อนหน้านั้นไม่ต้องบอกแบรนด์ก็ได้ค่ะใช้รถอะไรคะ
เออ ใช้รถของเออ รถของญี่ปุ่นรถน้ำมันอืม
เป็นน้ำมันเนาะ เป็นน้ำมันไฮบริดอย่างนี้ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มาใช้รถไฟฟ้า
อ่าเป็นของ เอ็ม จี ด้วย
อ่าเริ่มเป็นครั้งแรกที่มาใช้ของ เอ็ม จี ด้วยเออเปลี่ยนจากรถไฟรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าครั้งแรก
อ๋อค่ะแล้วทำไมถึงรู้สึกว่าอยากจะซื้อรถ เอ็ม จี สี่ คะได้ได้ข่าวมาจากไหนหรือเปล่าว่ามันดีหรือว่ามันเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะถึงตอนแรกที่ตัดสินใจค่ะ
ที่แรกๆก็เลยคือ คือดูแล้วมาส่วนหนึ่งแล้วว่าเออช่วงนั้นราคามันยัง เออจู่ยังไม่ค่อยนิ่ง
ยังไม่นิ่งค่ะ
เออแล้วจู่ๆก็ มีเอ่ออีกยี่ห้อหนึ่งรถไฟฟ้าอีกยี่ห้อหนึ่งก็ล้ำราคาลงมา
อาจจะ
ผมก็เลยรอจังหวะแล้วว่ายังไงรถยี่ห้อแต่ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นก็ต้องรับราคาลงตาม
อ่าค่ะ
แต่ช่วงนี้เป็นผมก็ว่ามาถึงช่วงนี้เป็นจังหวะที่น่าจะ โอเคแล้วล่ะ
อ๋อ
ราคาที่มันสมเหตุสมผล
ใช่แต่พี่พี่พี่เข้ามาช่วงเป็นช่วงที่
เออ
MG4 เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทยพอดีก็ได้ออปชันเพิ่มขึ้นแล้วก็
อ่ามาจังหวะพอดี ครับ
ราคาถูกลง
เออถูกถูกลงถูกลง
พี่เนาะ ใช่
มากพอสมควรนะเออแล้วจู่ๆก็ทาง
ใช่
เอ็ม จี บอกอะไรนะที่รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานนี่ยิ่งทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้น
กัน ใช่ อ๋อตอนนี้เลยตัดสินใจง่ายขึ้นเลย
เออใช่เอ้ยเพราะว่าอีกยี่ห้อหนึ่งเขาไม่ได้ทำ
ใช่
โปรโมชั่นแบบนี้
ใช่มีของเรายี่ห้อเดียวแบรนด์เดียวเท่านั้นที่เป็นรับประกันอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน
อ่ายิ่ง ใช่เลยลง อ่าใช่เลยมีความมั่นใจมากขึ้น
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วพี่พี่ใช้แล้วเอ่อตอนนี้ความประหยัดเป็นยังไงบ้างคะ
ประหยัดถามประหยัดไหมก็โอ้โหเรียกว่าประหยัดอะสุดๆเลยเอออันนี้ขนาดชาร์จตามปั๊มเลย
มา อ่า
เพราะว่านี่อยู่คอนโดไม่ได้อยู่ตามบ้านแล้วตามบ้าน น่าจะถูกกว่า
อ่า
เออก็เลยขขนาดตามปั๊มก็ยังถูกเออถ้าเทียบเทียบจากที่เคยใช้น้ำมันเนี่ย save ไปประมาณก็ สี่ต่อหนึ่ง เคยใช้
โอ้หนึ่งส่วนสี่เลย
หนึ่งส่วนสี่อืม
ใช่ อ๋อ
ก็เคยใช้อยู่เนี่ยประมาณเฉลี่ยเดือนหนึ่งเติมน้ำมันไปนู่นไปนี่นะประมาณห้าพัน
เพราะว่าพี่เขาเอ่อเดินทางค่อนข้างน้อยเนาะ
เออเดินทางน้อย
ค่อนข้างน้อย
เอาว่าไปกินข้าวพานู่นพาแม่ไปโรงพยาบาลนู่นพาไปธุระทำนู่นทำนี่เนี่ยก็ตกประมาณเดือนละห้าพันน้ำมัน
ค่ะ อืมแต่พอตอนนี้
อันนี้ก็เหลือประมาณพันหนึ่ง
โอ้พันหนึ่ง
เออก็ประหยัดไปประมาณเอา
ชิลมากเลย
ก็ประหยัดไปเยอะเลย
เยอะเลย
อืม
สุดยอดมากๆนะคะค่ะสำหรับเอ่อสำหรับพี่สุเมธนะคะเป็นลูกค้าที่ ที่เขาน่ารักตั้งแต่ ที่เขาเอ่อพบการในใน ในรีวิวเนาะ
ดีใช่ใน YouTube
ในรีวิวที่ YouTube ช่องพี่กัน Channel ค่ะพอดี
เออ
ตอนนั้นพี่เขาดูรีวิวคันที่เป็นสีเทานะคะแล้วเขาชอบแล้วพี่ก็เข้าก็โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาดูรถที่โชว์รูมแล้วก็พี่เขาวางดาวค่ะสามแสนค่ะ ทุกคนฮือฮาหมดเลยอู้ทำไมลูกค้าจองเยอะจังอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกค้าลูกค้ามั่นใจว่าลูกค้า อ่าต้องการซื้อรถแล้วก็รับรถชัวร์อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยแบบเอ้ยวางสามแสนจะเป็นไรไปรถราคาตั้ง เนาะแปดแสนนะพี่เนาะแปดแสนเก้าพันเก้าร้อยค่ะพอพี่เขาตัดสินใจตอนแรกพี่เขาดูรุ่นดีนะพี่เนาะ
ใช่ครับ เออรุ่นดี
อ่าไปไปมาเอ้ยอยากได้ อยากได้สปอยเลอร์ด้านหลัง
เออไม่
แต่การบังคับพี่ซื้อบังคับ
ที่ เออจริงๆก็คือไฟท้ายมันรุ่นดีมันไม่ได้มีไฟท้ายแบบนี้ไง
ใช่
ก็คือติดตรงนี้พอพอไม่ได้เอาเอารุ่น X ดีกว่าพอมีไฟท้ายตรงนี้มันสวยดีเด่นดี
ใช่ กันก็ ใช่
อืม
แต่บอกว่าถ้าพี่ซื้อรุ่นดีนะซื้อสดพี่จะต้องซื้อสปอยเลอร์แล้วก็ไฟ
เออต้องมาไม่
ไฟท้ายแท้เอง
สู้เอารุ่น X ดีกว่า
ใช่พี่ก็เลยตัดสินใจ
ออปชั่นมันเยอะกว่า
เป็นรุ่น X ดีกว่า
เออรุ่น X ดีกว่า
ใช่
อืม
ออปชันเยอะกว่าแล้วก็ราคาก็ไม่แตกต่างกันมาก
ใช่ อ่าไม่แตกต่างกันมาก
แต่ที่แน่ๆนะคะรถ MG4 ใช้ดีมากๆค่ะนี่ยืนยันจากลูกค้าที่ใช้รถเองเลยนะคะ
อืม ครับใช่ใช่ดี
ไม่ได้ไม่ได้มีค่าจ้างนะคะไม่ได้สักบาทที่เขาเรียกร้องอยู่แต่ว่าให้ไม่ได้นะคะ
อืม
<laughs> ที่ค่ะไม่มีตังค์ <laughs> นะคะ อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกแท้ๆเลยนะคะว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของคุณลูกค้าที่ใช้รถจริงๆนะคะก็อยากจะฝากลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะ สามารถตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือจะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่สี่ปีนะคะดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มีฟรีดาวน์ มีฟรีดาวน์ให้นะคะมีฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะแล้วก็พร้อมแถมชุดแต่งให้นะคะชอบโปรไหนสะดวกโปรไหนเลือกโปรนั้นได้เลยนะคะสำหรับของพี่สุเมธคือพี่เขาซื้อสดนะคะเพราะว่า ด้วยที่แบบพี่เขาสะดวกที่จะซื้อสด เนาะลูกค้าท่านไหนที่ไม่ไม่สะดวกซื้อสดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะสัญญาพันง่ายนะคะสำหรับรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี ของเรานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอบคุณพี่สุเมธมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็สละเวลาให้ในการ
ครับ
ตอบคำถามและก็ให้ ความรู้สึกดีๆกับ เอ็ม จี สี่ ของเรานะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอืม
ค่ะอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะที่พี่กาญ Channel เท่านั้นนะคะ เอ็ม จี สี่ และ เอ็ม จี ทุกๆรุ่นค่ะถ้าคุณสนใจนะคะทักเข้ามาใน YouTube ของเราแล้วก็ช่องเพจ Facebook นะคะ เอ็ม จี ปทุมธานีพี่กาญค่ะนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ